วันที่ ห้า ธันวาคม อันเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ รัชกาลที่ เก้า เป็นวันชาติ และเป็นวันพ่อแห่งชาติด้วยนะครับ ในการนี้วัดคันธาราม อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านพระมหาบัณฑิตญาณเมธีเจ้าอาวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยประสบกนิกรชาวเชียงใหม่ อันมีท่านนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ได้ร่วมกันจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทกุลบุตรจำนวน แปดสิบเก้า ชีวิตนะครับ เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมขอพระราชทานอุทิศถวาย เป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านด้วยความจงรักภักดี สำนึกของพวกเราผู้เป็นประสบกนิกรก็คือ พระองค์ท่านรัชกาลที่ เก้า พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลมหาราช ทรงนำชาติราชวิวัฒน์รัชสมัย ราชาแห่งราชันมิ่งขวัญไทย โลกเทิดไท้ยอดกษัตริย์นักพัฒนา ดังนั้นเราผู้ซึ่งเป็นประสบกนิกร ได้มีความกตัญญู ได้แสดงออกถึงกตเวทิตาคุณ แล้วก็เป็นการบำเพ็ญมหากุศล บรรพชาอุปสมบทปรากฏเป็นสมณเณรเหล่ากอของพระสมณะ ปรากฏเป็นพระสังฆรัตนะในพระพุทธศาสนา น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ปฏิบัติตามบุญญกริยาวัตถุในข้อปฏิทานามัย นั่นก็คือ ขอพระราชทานน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล นอกจากจะเป็นการบวชเพื่อที่จะศึกษาธรรมนำปฏิบัติพัฒนาชีวิตตนเองแล้ว ยังเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ผ่านความกตัญญูกตเวทีดังกล่าวนะครับ บวชชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ สืบพระพุทธศาสนาพาเลื่อมใส บวชน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลมงคลชัย เป็นบุญใหญ่ยอดบุญหนุนนำพา บวชแทนคุณบุพการีที่ให้เกิด บวชทูลเทิดองค์กษัตริย์และรัฐา บวชภาคเพียรปฏิบัติธรรมพระสัมมากตัญญูตาผู้มีคุณอบอุ่นใจ น้อมอธิษฐานเอาความดีเป็นที่ตั้ง เป็นพลังบุญกุศลผลยิ่งใหญ่ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลผลอำไพ ทะสถิตในทิพสถานนิพพานเทิน นอกจากนี้อานิสงส์มากมายไพศาลยังเกิดขึ้นกับผู้ที่บรรพชาอุปสมบทนะครับ ได้แก่ บวชแล้วเนี่ยต้องปฏิบัติธรรม เชื่อฟังคำสั่งสอนของพระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์นะครับ บวชแล้วเลิกพยศลดมานะละความร้อน จำคำสอนพระอุปัชฌาย์รักษาไว้ ต้องว่านอนสอนฟังระวังใจ ไม่เผลอไผลทำผิดคิดไม่ดี บวชแล้วถอนความเมาบรรเทาหลงปรงให้ตก อย่าโกหกเหลวไหลให้หมองสี ปริญญาอีโก้เอกโทตรี ไม่ควรมีข่มเหงอวดเบ่งกัน บวชแล้วทั้งยศถาบรรดาศักดิ์จงพักไว้ รักษาใจสงบนิ่งสร้างมิ่งขวัญ เมื่อบวชแล้ววางอัตตาสารพัน จงบากบั่นทำความดีมีวินัย บวชแล้ว อย่าเจ้ายศเจ้าอย่างวางไว้เถิด อย่าละเมิดสิกขาบทจดจำไว้ กิจวัตรเช้าเย็นบำเพ็ญไป จงใส่ใจกิจของสงฆ์ให้จงดี บวชแล้วศึกษาธรรมพระพุทธองค์ทรงคุณค่า เป็นนาวาข้ามไปได้ถึงที่ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานบ่อยๆซี ข้ามวารีพ้นทุกข์สุขก็มา ดังนั้นเมื่อเกิดเป็นชายไทยได้บวชสวดมนต์นี้ เป็นความดียิ่งใหญ่ชื่นใจหนา ลูกพ่อแม่มุ่งมั่นบรรพชา กตัญญูตาถวายพระราชกุศลมงคลเทอญ